มีคนหลายคนนะคะถามว่าธุรกิจขายตรงของกิฟฟารีนเนี่ยเติบโต รุดหน้าไปขนาดไหนแล้ว เมื่อสภาวะเศรษฐกิจเริ่มถดถอย แม้ช่วงแรกเนี่ยของการเปิดบริษัทกิฟฟารีนเนี่ยจะมีเสียง คัดค้านเยอะมาก เพราะว่า เศรษฐกิจไม่ค่อยดี การที่จะสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ที่จะแจ้งเกิดในตลาดได้ แต่วิกฤตนั้นน่ะกลับก่อให้เกิด เป็นโอกาส เพราะผลจากวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 ทำให้มีคนตกงานเป็นจำนวนมาก และหันมาทำธุรกิจขายตรง แค่ปีแรกปีเดียว กิฟฟารีนทำยอดขายได้มากถึง 300 ล้านบาท โดยไม่มีการโฆษณาเลย พอถึงปีที่2 เกิด ฟองสบู่แตก กิฟฟารีนขายได้ มาก ขึ้นไปอีก เป็น 1,500 ล้านบาท พอมีรายได้มากขึ้นนะคะ ในปีที่2เนี่ย ปี 2540 เนี่ย คุณหมอต้อยเนี่ยประธานกรรมการบริษัทกิฟฟารีน ก็เริ่มที่จะมาคิดถึง เรื่องการสร้างแบรนด์แล้วก็การทำโฆษณานะคะ จากปีแรกที่มีสินค้าอยู่100กว่าตัวเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีสินค้ามากกว่า 2,000 รายการแล้วนะคะ สร้างยอดขายปีละ 6,000 ล้านบาท มีพนักงานส่วนกลางทั้งหมด 600 คน นักขาย 500,000 กว่าคน สมาชิกกิฟฟารีน 6.5 ล้านคน โรงงานของกิฟฟารีนเนี่ยย้าย มาอยู่ที่ นวนครมีที่ดินรวม 30 ไร่ ผลิตสินค้าปีละ 10 ล้านชิ้น สินค้าขายดีที่สุดก็คือกลุ่มสกินแคร์ มีพวกครีมกันแดดและมอยเจอไรเซอร์ ตอนนี้เนี่ยกิฟฟารีนเนี่ยมีสินค้าที่หลากหลายมาก ทั้งอาหารเสริม เครื่องสำอาง แล้วก็มีพันธมิตรทางการค้าสินค้าหลายรายการ กิฟฟารีนเป็นธุรกิจเครือข่ายของคนไทยที่มียอดจำหน่ายสูงสุด และเป็นบริษัท MLM สัญชาติไทยหนึ่งเดียวในโลก ที่ติดอันดับ 56 ในท็อป 100 ของ สมาพันธ์การขายตรงโลกปี และได้รับโหวตเป็นสุดยอดแบรนด์ถึง 10 ปีซ้อน คว้าตำแหน่งที่ 41 จาก 100 ในการจัดอันดับกลุ่มบริษัทขายตรงชั้นนำของโลก ที่มีผลประกอบการสูงสุดในปี 2020 โดยนิตยสารชื่อดัง Direct Selling News ของสหรัฐอเมริกา นิตยสารสุดฮิตที่วิเคราะห์ข้อมูลเจาะลึกทุกข่าวธุรกิจขายตรงชั้นนำของโลกได้อย่างสุดปังและยิ่งตอกย้ำความสำเร็จ double ขึ้นไปอีก มีศูนย์ธุรกิจในประเทศไทยทั้งหมด 113 สาขา และในต่างประเทศทั้งหมด 30 สาขานะคะ
เมื่อเป็น member กิฟฟารีนแล้ว ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค หรือในรูปแบบนักธุรกิจสำหรับท่านที่เลือกเป็นเจ้าของกิฟฟารีนในรูปแบบผู้บริโภค ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ดังนี้ค่ะ ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ในราคาลด 25%